สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องย่าชีกกอกนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
เจ้าหิว
สวัสดีปีใหม่
ไปนั่น
เสียไปต้อนลูกหลาน ไปต้อนเด็ก
มีของฝากพร้อมเด้อพี่น้องเอ้ยคุณ มีของฝากลูกฝากหลาน โอ้ยดอกคอสมอสพี่น้องเอ้ย
ๆค่ะก็ วาระขึ้นปีใหม่นะคะ ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มีความสุขนะคะ ในวันขึ้นปีใหม่ในวันนี้นะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาที่ร้านกล้วยทอดกันนะคะ ภารกิจเรานะคะ วันนี้รู้สึกว่า เหงาหงอยนะคะ กล้วยทอดลุงสั่งมากกล้วยทอด ติดใจร้าน หน้าร้านองค์ปู่ เด็กน้อยไปใส่หมดแล้ว
นอนอยู่ในบ้านค่ะ
บ่
อย่าอาชีพจะหิ้วของฝากมานำพี่น้อง
เอาเข้าไปนอน
ถือของอันเอาของมาฝากเด็กๆ
ปื้มมาสวัสดีครับน้อย พี่ปื้ม
เบิ้ม มาลูกมา เอาของมาฝาก <laughs>
สวัสดีครับ
ครับ
ครับ
โอ้ย
โอ้หนักได้ลูก
หนัก
สาม
ตามกล้วยทอด เอาเท่าเลย
วันนี้มีแต่กล้วยนะคะ
มีแต่กล้วยบอกคะ
ได้เวลา
มันนะสั่งแล้วเขาวิ่งเขาวิ่งวันที่สี่
อ๋อที่สี่
โอ้ย
เอาเท่าไหร่เรา อันนี้มันกล้วยเผลอเฮ้ย
อันนี้มันเป็นกล้วยเพิ่นแถมมาให้นะคะหนูก็บ่ได้กินเบิง
กล้วยอีหยัง
มันเป็นสีม่วง
บอก
ค่ะ
กล้วยอีหยัง อาญาอาชีเจ้าบ่ย่านตายเนาะเจ้าเนาะลองเอาชิม
ลูกมันเป็นสีม่วง
เออ
ไปส้มมาเรา
เป็นอะไรบ้านี้รสชาติ
มันเหมือนกล้วย
มันคล้ายๆกล้วยหอม
กล้วยเหมือนกล้วยหอม
กล้วยหอมไข่นะคะ
บอก โอ้
แต่มันเป็นลูกสีม่วง
แต่ว่าลูกมันใหญ่เนาะ
ใช่
เอาสี่สิบบาทจ้า
เมื่อคืน สดสดร้อนร้อน
เมื่อคืนจุดพลุกันตุ้ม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 เที่ยงคืนหายจ้อยเลย
<laughs> รอรอจุดพลุกับเด็กหน่อยค่ะก็เข้าไปนอนเลยวันนี้นะ
เออ
ไปไหน
ไม่รู้อะกลับบ้าน
กล้วยนี่สุกมากนะคะ หวานมากด้วย
ค่ะ
หวาน
ค่ะ
กล้วยสุกหวาน
หนูน่ะกินสองอัน
มา
เปียงน่ะเฮ็ดแข้วเลย มันหวานแรง
หวานกล้วยกับพ่อแห้งนะ
ค่ะ
กล้วยมันสุกงอมมันหวาน
โอ้โฮ แบงค์ใหญ่จังค่ะ ยังไม่มีเลยค่ะ ขายของเงียบปีใหม่นะ
เอาบอก
เขาจะเอาไปเล่นไปกินเบิด
ค่ะ
เขา เอาโซนเดียวโอ้ เขาเอาโซนกัน เขานิยมโซนกัน
ขอบคุณค่ะ
ชวนกันหมายความว่าไง
จ้า อ้
<laughs>
ก็ช้างนี่
าวก็ช้างสองตัวชนกันไง
เออช้างต้องหัน
อ๋อ
อืม
หน้าเข้าหากัน
เจ้าเห็นไหมเราพาไปตลาดนะ
ฉลองปีใหม่
ฉลองปีใหม่
ปลา มีจะมีปลา มีกุ้ง มีหมึกเหรอคะโดนโดนค่ะ
เออมีปลา มีกุ้ง เห็นไหมอาหารทะเลได้ขายด
ยะ
ี
ยะจะเป็นหมึกหรือจะเป็นช้าง
โดนโดนนั่นโดนโดนลงมาบ้านเนาะค่ะ
อืมฮะ
ซุ่มเจ้ากินกุ้งก็ยังเมาเด้สเมื่อคืนนี่
<laughs>
เนาะ
เออ
เออ มึงเมา ไปก่อน
รถ ไปรถ
ได้แล้วนะคะ ของฝากให้ลุงช่าง เมื่อกี้ประกาศหาสว
เพิ่นอยากกล้วยทอด
อยากกินกล้วยทอด
โอ้ ประกาศใส่ไม้เลย
เรา ประกาศใส่ไม้
มีใครอยู่ที่โดมว่าซั่น
ติดใจ ติดใจกล้วยทอดร้านนี้ต้องกินทุกวัน
อืม
อ่ะไป
บำรุงเข้าไป
เขาบอกแล้วว่าจะซื้อก็บอก
ให้ลุงช่าง
เพิ่นสิอ้วนติก็ลุงพันธุ์บอก
เมื่อวานเราก็กิน เมื่อวานเราก็ซื้อ
ที่ทักไลน์มานะมีใครอยู่ที่โดมอะไรบ่ายโมงอะไรห้าสิบสองอะไรนั่นแหละ
อืม ไป สว
กองใหญ่ใช้กินสองมือสองไม้
ช่องใหญ่ ช่องใหญ่
ช่องใหญ่พุ่นอ่ะ
ช่องใหญ่
โอ้บ่ได้เอาขากล้องไว้อันหนึ่งเนาะถือไปยังหลายอันเถอะเดี๋ยวไปไม่ดีกว่า
อ่า
เอาขากล้องไว้ โอ้เราเปิดเพลงเด้อ
โอ้ ต่อไปก็จะเป็นดอกทานตะวันแล้วก็จะเป็นเสี้ยนฝรั่ง
รู้ไหมว่าลุงช่างชอบกิน กล้วยทอด
เอ้ามันคือ
ขนมมีตุย
อันนี้เรายังไม่เอาน้ำใส่บ่
ใส่เมื่อวาน
ใส่เมื่อวาน
วันนี้ต้องใส่
เออ วันนี้ต้องใส่อีก เตือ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 
เปิดเพลงพร้อมขากล้องลุงพันธุ์นี่
นี่ก็ลุงเสสังนะคะ เอาลงมาไว้ด้านล่าง เพราะว่าต้องรื้อนั่งร้านออกนะคะ เวทีออก โอ้ประกาศหาสวให้มาทำงานอีกแล้วบ่หยุดบ่หย่อนบ่วันปีใหม่นะปีใหม่นะหยุดแน่
ฮะ
ปีใหม่นะเขาให้หยุดหนึ่งวัน
เจ้าไปเอาธรรมเนียมนี่มาจากไหน
อะ ลุงพันธุ์ว่าไปซื้อกล้วยทอดมาให้ลุงแน่ป่ะสัน
พระเจ้ายุโดมบ่
เออ
ผู้ใดไปซักผ้ากัน
ไอ้ปูกับมืดทุกคอยอยู่โดม
อย่าพากันไปเบิดเด้อพากันเฝ้าโดม
ไม่ได้ไปกันเฝ้าอยู่
เวียนโดมนั่นเฮาลืมกันเบิดแล้วบ่
ฮะ
เวียนให้เป้าโดมน่ะเราลืมกันหมดแล้วบ่
ไม่ได้ลืมแล้วค่อยกับพากันเฝ้าอยู่สามเถ่าสามเถ่าเฝ้านาไปบัดนี้ไปแล้วได้บัดนี้
ครับผมครับขอบคุณครับให้ร่ำให้รวยเด้อ
สาธุ
มาเป็นมหาเศรษฐีพี่มหาเศรษฐีเด้อ
สาอ่ะไปนะคะให้เราเฮ็ดเวียกผู้เดียวเราซะเราไปพักผ่อนอีก
เราเมื่อเราเราเปิดเพลงพร้อมแล้วพอสิได้ย่างพร้อมไปนี่แล้วก็เอาขากล้องไป
เอาขากล้องอีกวะ
ปะไว้คุณ
โอ้ไปหาน้องปุ๊นะคะฮะเอาผู้เดียว เอาละเอาผู้เดียวแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้อันต้อนรับปีใหม่มาน่ะโอ้เฮ็ดผู้เดียวก็เป็นเนาะอันอันเอาผู้เดียวก็เป็นเนาะ เอาผู้เดียวก็เป็นเนาะ
หม้อกล้วยแขก
มากล้วยแขกบ่มันมันทอดกล้วยทอดนะคะ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้เราที่นาด้วยนะคะ
บายสีได้จักอัน
สวัสดีค่ะ